สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร มาตรวจดวงในช่วงดาวราหูย้ายราศีนะคะ คือในวันที่ 5 พฤษภาคม 68 นี้ EP นี้เป็น EP ที่ 2 จะเป็นการดูดาวราหูบวกดวงจรนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะดูดาวราหูบวกดวงเดิมจะต้องไปที่ EP 1 ซึ่งแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ โอเค ราหูเนี่ยนะคะกำลังจะจรเข้าสู่ภพการเงิน ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ราหูอยู่ในภพการเงินมันเป็นราหูค้นทรัพย์ คือจริงๆมันก็จะมีเกณฑ์ที่จะเสียมากกว่าได้นะแต่ถ้าเกิดว่าดวงคุณมีดาวที่แบบเกื้อหนุนกับดาวราหูนะคะ ก็อาจจะเป็นในเชิงให้คุณมากกว่าให้โทษ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราหูมันคือความมัวไง มัวเมาลุ่มหลง passion นะคะ บางทีคุณหลงไหลอะไร คุณมี passion อะไรบางอย่าง หรือคุณติดอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราเกิดการเสียเงิน แล้วเสียเนี่ยมันเสียแบบเยอะเลยนะ มันเป็นเกษตร คือใน 18 ปีกว่าราหูจะโคจรกลับบ้านเก่า พอโคจรกลับบ้านเก่าเนี่ยก็ต้องแบบ ให้แบบจัดเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินทองเนี่ยในช่วง 5 พฤษภาคม 68 ไปถึง 21 พฤศจิกา 69 ประมาณ 1 ปีครึ่งนะคะ ซึ่งอิทธิพลของราหูอะถึงแม้ย้าย 5 พฤษภาแต่คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยช่วงนี้ฉันใช้เงินเยอะอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยทำไมมันแบบ แปลกๆนะช่วงนี้อาจจะมี passion หรือจะติดจะหลงนะคะ หรือจะเพลินอะไรบางอย่าง แล้วมันมีเหตุให้ต้องใช้เงิน แล้วมันเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ซึ่งการที่ราหูมาในครั้งนี้นะคะ ดาวจรก็คือว่ามันมีดาวเสาร์นะคะลอยโคจรอยู่ที่ภพการเงินอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าโชคดีค่ะของคนมังกรที่ดาวเสาร์อะโคจรเนี่ยมันเป็นตัวเรา คือถ้าเป็นราศีอื่นน่ะเสาร์ไม่ใช่ตัวเราไงตัวคุณน่ะอยู่ในภพการเงินตั้งนานแล้ว ตั้ง 2 ปีครึ่งแล้ว และมันจะเป็นช่วงที่ดาวกำลังจะย้ายออก นั่นหมายความว่าคุณจะต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินแน่นอนนะคะ ดาวเสาร์เนี่ยอยู่ถึงประมาณกลางเดือน และจะมีแบบการสวนกันระหว่างราหูเนี่ยประมาณ 2 สัปดาห์นะคะ ก็คือช่วงประมาณ ต้นถึงกลางพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่แบบเข้มข้นมากๆเลยอะค่ะ สิ่งใดก็ตามที่คุณรอคอยมานาน เสาร์คือความเนิ่นช้ายาวนาน ที่คุณแบบลงทุนไป ที่คุณอดทนรอคอย ที่คุณแบบพยายามทำอย่างเช่นอย่างบางคนทำเกษตรอย่างเงี้ยหวังจะได้เงินลงทุนลงแรงลำบากตากตำทำอสังหาริมทรัพย์ หรือแบบว่ากำลังจะขายที่ดินคือ ต่อแล้วต่ออีกติดต่อแล้วติดต่ออีกลงโฆษณาแล้วลงโฆษณาอีกรอแล้วรออีกดาวเสาร์คือความเนิ่นช้ายาวนาน ที่คุณทำมาตั้งนานน่ะประมาณ2ปีครึ่งนะคะเพราะว่าดาวเสาร์อยู่ตรงภพการเงินใช่ไหมที่คุณอดทนรอคอยอยากได้เงินก้อนเนี้ย มันจะสำเร็จ เพราะราหูกำลังจะมาเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เป็นดาวที่เป็นมิตรกันกับคุณ ทำให้คุณได้การเงินแบบก้อนใหญ่นะคะ ใหญ่มากนะคะ ซึ่งคุณต้องอดทนทำก่อนนะ มันหมายความว่าคุณน่ะเป็นดาวเสาร์ใช่ไหมอยู่ในภพการเงิน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณรอคอย เรื่องเงินนี้เป็นสิ่งที่คุณลงทุนลงแรง ตรากตรำมานานหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดแบบโอ้ไม่มีอ่ะ ไม่มีเคยทำอะไรเลยนะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเข้าเขานะคะ ก็ เอาเป็นว่าราหูมามองว่าคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ ที่คุณตั้งใจทำมานานแล้วอาจจะเป็นเรื่องของการติดต่ออะไรบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ราหูอยู่ในภพสหัสชะ บางทีคุณอยากจะขายที่ดินคุณติดต่อนายหน้ามานาน หรือแบบเพื่อนพี่น้องยืมเงินไปไม่คืนเงินมาสักทีนะคะ หรือแบบพยายามจะเข้าไปสังคมกับกลุ่มคนที่แปลกๆแหวกๆคนต่างชาติก็เพื่อที่จะแบบว่า มีโอกาสสร้าง connection จะได้มีเครือข่ายในการทำมาหากิน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นโอกาสของคุณแล้ว แล้วมันจะเป็นในสไตล์ราหูไง เงินคุณไปเกี่ยวกับพวกนี้หรือเปล่า ราหูต่างชาติออนไลน์นะ เรื่องอะไรที่มันบันเทิง สายมู หรือเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคล อย่างพวกนักการเมือง อย่างพวกมูลนิธิ เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าสัว คนจีน คนอเมริกันนะคะ พวกสถานบันเทิงต่างๆนะคะ พวกแบบว่าเทาๆ dark dark อะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีเหตุให้ได้เงินนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ดาวเกตคือช่วงพฤษภาเนี่ย เสาร์ถึงราหู เกตก็ถึงราหู ทำให้ราหูยิ่งมีกำลังไปใหญ่ เกตเนี่ยนะคะ เป็นหางของราหูนะ ทำให้เกิดราหูเต็มองค์ ปกติราหูก็แรงอยู่แล้วนะ กลับบ้านเก่าเป็นเกษตรเจอคู่มิตร แล้วเจอหางมันอีกนะคะ โอ้โห ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับภพมรณะเนี่ยต่างประเทศออนไลน์ย้ำอีกแล้วนะ ต่างประเทศออนไลน์นะคะ หรือเรื่องของสถานที่แบบต่างถิ่น หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างอ่ะ มันถึงทำให้คุณได้กำเงินก้อนใหญ่ หรือมันเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เกิดขึ้นกับ ใครบางคนก็ได้นะคะ แบบ หรือการเปลี่ยนแปลง เช่นบางทีลงอะไรไว้แล้วเอาออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมักจะมาแบบปุบปับนะ ราหูก็ธาตุลมใช่ไหมดาวเกตนี่ก็แบบพิสดาร คือพอเป็นลมอ่ะมันก็เป็นลมแบบแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าดาวเกตอยู่ในราศีธาตุไฟด้วย มันมาแบบปุบปับฉับพลัน แล้วก็น่าจะเป็นช่วงพฤษภานี่แหละ สมมติว่าคุณกำลังทำอะไรกับต่างประเทศ โอ้โห ไม่มาสักที ไม่มาสักที พอมาทีมากันแบบว่า โห แบบรับมือไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มองว่าเด่นนะในเรื่องของการเงินการได้เงินนะคะ แล้วพอเดือนพฤษภาเนี่ยผ่านไปดาวเกตกับดาวเสาร์เขาจะออกไปแล้วนะคะก็จะเหลือราหูกับดาวอังคารจะมาเจอกันต่อมิถุนา ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มคู่ที่ดีเป็นดาวคู่ธาตุลมนะคะทำให้ราหูยังมีกำลังแรงอยู่นะคะแต่ทีนี้มันอยู่ในจุดมรณะไงมันก็เลยกลายเป็นว่าใช่มันดีมากนะคะคุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินมีความคล่องตัวคือดาวธาตุลมน่ะในราศีธาตุลมดาวธาตุลมในราศีธาตุไฟคือมันแบบคล่องตัวมากมันหมุนแบบโอ้โหมันมาแบบพายุบุแคมแต่มันอยู่ในจุดมรณะคือมันอาจจะมาแค่ช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันจะค่อยๆเสื่อมละดาวอังคารเนี่ยอยู่ในมาเดือนมิถุนาใช่ไหมแสดงว่าช่วงมิถุนาพฤษภามิถุนาเนี่ยยังแบบพุ่งพุ่งแรงปี๊ดเลยเรื่องของการเงินนะคะแล้วพอกรกฎาก็อาจจะเริ่มแผ่วไงลมเริ่มแบบไปแล้วอะไรหมดกระแสแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นรีบโกยนะคะใครมองเห็นลู่ทางช่องทางโอกาสอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันเข้ามารีบโกยให้ได้มากที่สุดในช่วงที่ดาวย้ายแล้วดาวอังคารน่ะมาจากภพพันธุด้วยนะคะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะว่าการเงินของคุณสัมพันธ์กับเรื่องของทรัพย์สินของคุณ ทรัพย์สินเรามันมรณะนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเงินที่คุณเอาไปจำนองจำนำไปขายเอาทรัพย์สินคุณไปขายมาแล้วพอมันได้มันก็จะได้มาก้อนใหญ่แล้วอาจจะแบบว่าขายง่ายขายคล่องอ่ะบางทีแบบรอตั้งนานขายไม่ออกสักทีทำไมช่วงนี้มันแบบว่ามันเร็วมันได้มันดีนะคะ แล้วดาวอังคารก็ยังมาจากภพลาภะก็เป็นเรื่องของความสำเร็จอีกนะคะเลยกลายเป็นว่าเรื่องของแบบ หนึ่งการเดินทางออนไลน์การเปลี่ยนแปลงเรื่องของทรัพย์สินนะคะหรือถ้าการเปลี่ยนแปลงภายในครอบครัวอะไรบางอย่างทำให้เราเกิดเงินทองก็ได้นะคะอย่างบางทีเราย้ายออกจากบ้านนะคะคนก็อาจจะมา support เงินเราหรือเปล่าพ่อแม่ก็อาจจะให้เงินมาก้อนนึงไหมนะคะหรือเราแบบว่าออกจากงานออกจากองค์กรออกจากกงสีนะคะมันจะต้องมีคำว่ามรณะหรือคนในบ้านมีเหตุให้เจ็บป่วยหรือเปล่านะคะแต่พอดีเราทำประกันไว้นะคะก็ทำให้มีเกณฑ์การได้เงินอย่างนี้นะคะมันเหมือนมีโอกาสแต่อังคารจะเด่นแค่ช่วงมิถุนากรกฎาจะเริ่ม แผ่วหรือเริ่มเบาลง ทีนี้มาดูในเดือนสิงหากันยาก็จะมีกลุ่มดาวนะคะไปลอยทำมุมสัมพันธ์กับราหูอีกนะคะ ดวงแรกเลยคือดาวอาทิตย์อาทิตย์มาก่อนนะแล้วก็มาดาวเสาร์แล้วก็มาดาวพุธตามลำดับนะคะอาทิตย์เนี่ยกับราหูเขาถึงกันเขาเล็งกันซึ่งต่างคนต่างเป็นเกษตรคือต่างคนต่างแรงอะนะคะพอมันเล็งกันเนี่ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นนิดนะคะเหมือนประมาณว่ารถบรรทุกชนรถบรรทุกอะเวลามันพังมันก็แบบ ต้องขายซากเลยแต่สมมติจักรยานชนจักรยานอย่างมากก็ อะไรบิดบิดงองอมันสามารถใช้ต่อได้อารมณ์จะเป็นอย่างนี้นะคะพอดาวเกษตรกับเกษตรมันชนกันแล้วมันเป็นดาวคู่ศัตรูเนี่ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นนิดเลยกลายไปว่าการเงินของคุณน่ะเมื่อช่วงแรกๆใช่ไหมคะพฤษภามิถุนากรกฎาเฮ้ยตุ้มเลยมาแบบก้อนใหญ่เลยสมใจเลยนะคะ แต่พอสิงหากันยากลายเป็นนิด จากที่เป็นเกษตร10เอาไว้ว่าจากรถบรรทุกอะกลายเป็นรถจักรยาน เลยมันเหลือก้อนนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมันเหลือก้อนนิดเดียวเนี่ยคุณก็คือดาวเสาร์ซึ่งตอนแรกเราอยู่ภพสาชะนะคะก็เลยต้องถอยกลับมาอยู่ในภพการเงินอยู่อะค่ะมันเลยกลายเป็นว่าพอเงินมันเหลือน้อย ได้ไม่แบบอย่างที่ตั้งใจเราต้องเลยหันกลับมาดูว่าเฮ้ยการเงินเป็นอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกลับมาดูซิมันมีปัญหาอะไร เรากลับมาสัมพันธ์กับการเงินหรือเราต้องเป็นคนมาหาเงินมาพยายามแบบ ทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เราแบบได้เงินมากขึ้นหลังจากนั้นดาวพุธก็จะมาอยู่ในจุดมรณะนะคะซึ่งดาวอาทิตย์พุธอะมันเป็นเรื่องของแบบข้อตกลงสัญญาเอกสารสิ่งที่ได้พูดไว้เงื่อนไขการค้าการขายอะไรประมาณนี้นะคะ กลายเป็นว่าพอเรากลับมาดูว่าเงินเราเป็นอะไรนะคะพอเล็งไปแล้วก็เจอแล้วอ๋อเรื่องของธุรกิจการค้าสัญญาการตกลงที่ได้พูดคุยไว้กับผู้ใหญ่กับแบงค์นะคะกับต่างประเทศนะคะกับคนที่เป็นที่พึ่งของเราอะนะคะมันอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนปรับ แก้ไข นะคะซึ่งอันนี้ก็เลยอาจจะทำให้คุณได้เงินน้อยพอคุณได้เงินน้อยลงใช่ไหมคะทำให้คุณก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันสมมติคุณขอแบงค์ไว้อย่างเงี้ยค่ะอยู่ดีๆเขาก็แบบไม่ให้ไม่อนุมัติมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างคุณก็เลยอาจจะเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแบงค์เปลี่ยน partner คือเปลี่ยนที่พึ่ง แบบนี้นะคะ พอมันเปลี่ยนเนี่ยเหมือนตัวเราอะดาวเสาร์เนี่ยคือตัวเรา จะต้องเป็นคนแบบ take action อะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับเรื่องของมรณะคือเอกสารสัญญาเรื่องของประกันเรื่องของสุขภาพเรื่องของต่างประเทศเหมือนเราต้องเป็นคน take action แต่การ take action เนี้ยมันเป็น action ที่เราต้องใช้กับ คนกลุ่มเดิมไม่ได้ ต้องเป็นคนกลุ่มใหม่ เพราะดาวเสาร์เดินผิดปกติ เรื่องเดิมๆไม่ใช่มันต้องเป็นการล้างไพ่แล้วทำใหม่นะคะอาจจะเป็นแบงค์ใหม่อย่างที่บอกนะคะหลังจากนั้นแล้วอ่ะพอเดือนกันยายนเนี่ยมันมีจุดที่น่าสังเกตว่าจันทรุปราคาเต็มดวงนะคะเกิดที่ภพการเงินของคุณเพราะฉะนั้นภพการเงินของคุณโดนนะคะแล้วจันทรุปราคาเต็มดวงเนี้ยเกิดที่ประเทศไทย จากค่อนข้างเข้มแข็งคือปกติการเกิดคราดอ่ะเขาเกิดทุกปีอยู่แล้วนะคะแต่โดยมากชอบไปเกิดแบบที่แบบต่างประเทศอะค่ะที่โดยมากจะเป็นอเมริกานะคะหรือฝั่งยุโรปอะไรเงี้ยนานๆมันจะพาดมาที่เมืองไทยสักทีหนึ่งนะคะแล้วการพาดมาครั้งนี้เป็นการพาดแบบเต็มดวงแปลว่ามีอิทธิพลมากๆเพราะฉะนั้นดาวจันทร์จะมีปัญหานะคะจันทร์มาจากเจ้าเรือนปัตตานี เลยเป็นไปได้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะที่คุณต้องเข้ามาส่องเข้ามาดูเข้ามาเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะ partner หรือคู่ครองนะคะหุ้นส่วนนะคะ เป็นคนทำให้เกิดปัญหาอย่างสมมติว่าคุณแบบติดต่อแบงค์ไปอาจจะไม่ผ่านเพราะแฟนคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแบบการติดต่อกับลูกค้าต่างชาติอย่างเงี้ย partner อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเลยต้องเปลี่ยน คู่ค้าไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมาจากภพปัตตนิ partner หุ้นส่วนคู่ครองคู่ค้าเป็นส่วนสำคัญทำให้เรื่องเงินคุณติดขัดหรือว่ามีปัญหาทีนี้เรามาดูปี 69 กันบ้างนะคะเพราะว่าราหูเนี่ยอยู่ถึง 21 พฤศจิกา69 นะคะส่วนในปี 69 เนี่ยจะมีแค่เฉพาะช่วงบางเดือนที่จะมีดาวมากระตุ้นนะคะราหูอยู่ในมุม มุมเล็งเนี่ยสำคัญนะคะ ช่วงแรกเนี่ยก็คือช่วงกุมภามีนานะคะ โอ้โห ดาวไปลอยกันนะคะ พวกดาวรายเดือนเนี่ยมาลุ่มมาตุมนะคะ ในภพการเงินของคุณ จริงๆมันก็เป็นโอกาสในการได้เงินของคุณนะคะ ถ้ามันเป็นคู่ดาวที่ดีอย่างนี้นะคะ 3 8 6 8 9 8 อ่ะนะคะ แต่ในคู่ที่เสีย 1 8 4 8 เนี่ยก็คือมีเกณฑ์ได้เงินแหละนะ มันก็อาจจะไม่ได้คุ้มอย่างเช่น สมมติว่าอย่างดาวพุธเนี่ยการทำธุรกิจการค้านะคะ หรือการได้เงินมาจากแบบว่าผู้ใหญ่หรือแบงค์เนี่ยบางทีเราได้แต่อาจจะได้ไม่เต็มจำนวน เพราะมันเป็นดาวคู่ศัตรูค่ะ หรือเรื่องของการรักษาพยาบาลบางทีไปเคลมประกันก็อาจจะได้แบบว่าไม่ครบไม่เต็มจำนวนนะคะ หรือแบบเรื่องของมรดกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเต็มจำนวนคือเลข1เลข4มันจะเป็นดาวที่ขัดแย้งกับดาวราหูไงนะคะ แต่ว่าอย่างดาวอังคารเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสได้เงินนะคะ จากเรื่องของแบบทรัพย์สินเรื่องของคนในครอบครัว มีโอกาสได้เงินจากการลงทุน เจอลูกค้าดีๆนะคะ เจองานดีๆ มีโอกาสได้เงินแบบจากโชคแบบฟุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบหวยหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็อาจจะมีโอกาสได้ พอดาวมันไปลอยอยู่ในภพการเงินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโอกาสในการทำมาหากินแหละนะคะ กุมภามีนาถึงได้ไม่คุ้มนะ มันก็จะมีบางช่วงนะคะ แต่ส่วนมากดาวที่ไปลอยเนี่ยกระตุ้นในจุดที่ดีมากกว่าเสีย เลยต้องรีบขยันทำมาหากิน แต่ก็ต้องอย่าเพลินด้วยนะ เพราะราหูมันเป็นเรื่องของการใช้เงินมากเหมือนกันนะคะ บางทีพอเราได้เงินมากแล้วเราก็แบบคิดว่าเอ้ยมันหาง่ายนี่เงินงั้นฉันก็ใช้กระจายเลย อันนี้คุณก็อาจจะต้องระวังด้วยนะคะ ต่อมานะในช่วงสิงหากันยาเนี่ยก็จะมีกลุ่มดาวอาทิตย์พุธเนี่ย เป็นประจำก็จะมาในช่วงนี้แหละนะคะ เพราะเขาเป็นดาวรายเดือนเนี่ยเขาก็จะโคจรมาอยู่ในเนี้ยอยู่ในภพมรณะพอดีนะคะ สิงหากันยาเหมือนปี68เลยนะคะ แต่ที่แตกต่างก็คือว่ามันไม่มีดาวเสาร์ถอยหลังกลับมา คือตัวคุณน่ะไม่ได้ถอยหลังกลับมาเหมือนช่วงปี68ก็เลยทำให้นะคะในช่วงสิงหากันยาเนี่ยอาทิตย์พุธเล็งราหูนะคะ คือมันเหมือนการเงินของคุณนะคะจากที่อาจจะเคยใช้มากนะ เพราะราหูเป็น ราหูคนทรัพย์มันเหมือนเราใช้เงินมาก แต่ในช่วงสิงหากันยาเริ่มละ คุณอาจจะเริ่มใช้เงินน้อยลงนะคะ เริ่มใช้เงินน้อยลง เพราะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าธุรกิจการค้าอย่างดาวพุธคือการค้าการขายอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะ กำไรน้อย พอกำไรน้อยใช่ไหมคะ ขายเท่าเดิมกำไรน้อยเงินก็น้อยลงก็เป็นไปได้ หรือมันอาจจะมีรายจ่ายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพไหมมีอะไรบางอย่างที่แบบต้องแบบจ่ายไปแบบทำประกันอะไรให้เพิ่มเติมไหมหรือว่าแบบพาเขาเดินทางท่องเที่ยว ก็เลยเป็นเหตุให้เงินน่ะนะคะ มันอาจจะได้น้อยลง แต่เขาอยู่ในจุดมรณะนะคะ ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะติดขัดแค่เหมือนแบบในช่วงแรกอย่างเงี้ยค่ะ อย่างสมมติดาวพุธเนี่ยมาสิงหากันยาใช่ไหมคะ เดี๋ยวพอดาวพุธกำลังจะออกจากภพมรณะเนี่ยก็ อาจจะจ่ายแค่ช่วงแรกเยอะแล้วก็บิลที่มาเนี่ยก็เริ่มน้อยลงอย่างนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นตุลาพฤศจิกาเนี่ยดาวพฤหัสจะมาแต่เป็นการมาแบบผิดปกติคือจริงๆจะอยู่ในภพปัตตนินะคะแล้วก็กระดิดมานะคะแป๊บหนึ่งนะคะแล้วค่อยก็เดี๋ยวจะถอยหลังกลับไปนะคะซึ่งดาวพฤหัสเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะเลยเหมือนกับว่าในภพมรณะมันมีดาวเยอะเหมือนกันนะคะ ก็จะไปทำมุมกับดาวราหูซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูหมดเลยนะเลยเหมือนแบบว่าปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยในช่วงแรกมักจะติดขัดอย่างบางทีการเงินของคุณอยู่ดีๆมันก็แบบน้อยลงหรือการค้าขายหรือ เรื่องของการซื้อการติดต่ออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจ หรือมันอาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะของแบบคนใกล้ชิดนะคะ แต่มันจะเป็นแค่ช่วงแรก ถ้าคุณเจอแล้วเนี่ยให้คุณรู้เลยว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวมันก็จะมรณะแปลว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอย่างสมมติเดือนตุลาพฤศจิกาใช่ไหมคะพฤหัสมาเนี่ยพฤหัสมาก็อาจจะมาจากภพศาสตร์ช้าศาสตร์ช้าไปมรณะอาจจะเป็นญาติพี่น้องไม่สบายญาติพี่น้องมีเรื่องของเกณฑ์การเดินทางหรือคุณต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบรายจ่ายอะไรบางอย่างที่มันต้องเข้ามาใช่ไหมพอเราจ่ายไปอ่ะ พอเดินทางเนี้ยมันก็อาจจะแบบรายจ่ายไม่ได้มากเท่ากับตอนแรกคือเราต้องจ่ายค่าที่พักค่าเดินทางค่า การติดต่ออะไรอย่างเงี้ยพอไปถึงแล้วคือเราได้จ่ายไปแล้วไงมันก็จะค่อยๆแบบ สิ่งที่มันเสียมันก็จะค่อยๆน้อยลงแล้วพอหลังจากนั้นพฤศจิกาเนี่ยราหูจะออกจากการเงินนะจะมาโคจรมากุมตนุใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าเงินโคจรกุมรักนะ เลยเรื่องที่แบบต้องใช้จ่ายไปต้องแบบมีปัญหาไปไม่ค่อยคุ้มเสียเกิดการเปลี่ยนแปลงเสียแล้วจะดีมันเหมือนว่า ต้นร้ายปลายดีแล้วหลังจากพฤศจิกาเนี่ยดาวราหูทับตัวเองเนี่ยก็เป็นการเงินทับตัวแปลว่าเฮ้ยมีโอกาสได้เงินนะ งั้นก็มองว่าในช่วงปี69พอดาวราหูจะย้ายออกเนี่ยนะคะอย่าท้อแท้อย่าท้อถอยการเงินมีขึ้นมีลงแต่สุดท้ายแล้วปลายจะดีนั่นเอง
สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ